สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนกกับรายการ mInsight Talk กันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะก็เป็น EP แรกนะคะของปี 2567 ค่ะ ปีมังกรทองของเรา ดังนั้น EP นี้นะคะจะต้องเป็น EP ที่พิเศษสุดๆนะคะ รายการของเราถ้าใครเคยได้ติดตามนะคะ ก็จะมีทั้งสาระความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะติดตามรับชมรับฟังกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ EP นี้ค่ะถามว่าพิเศษยังไง เราอยู่กันที่หน้างาน MTL Unit Link Forum 2024 ทันทุกกระแสคว้าทุกโอกาสการลงทุนปีมังกรทองค่ะสำหรับงานฟอรัมของเรานะคะ เป็นงานที่เราจัดให้ลูกค้าเมืองไทย Unit Link โดยเฉพาะเลยค่ะ ดังนั้นนะคะงานนี้นะคะก็จะเป็นทั้งการอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจ อัปเดตสภาวะการลงทุน รวมไปถึงค่ะอัปเดตนะคะ ผลการดำเนินงานนะของ MTL Portfolio Management ของเราด้วยนะคะ รวมทั้งเราจะมีการอัปเดตนะคะบริการต่างๆที่เรานะคะได้ทำให้นะคะลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตของเราค่ะสำหรับในงานวันนี้ของเรานะคะ เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารค่ะของทางเมืองไทยประกันชีวิตเองนะคะ และนะคะยังได้รับเกียรติจากพิธีกรชื่อดังค่ะ ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจแล้วเรื่องการลงทุนที่เราจะมาร่วมเสวนาแล้วก็พูดคุยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแค่ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูบรรยากาศของงานนะคะว่ามันจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ
การวางแผนในเรื่องเกษียณ การวางแผนในเรื่องของ legacy สืบทอดให้กับทายาทอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่เป็นสิ่งที่คนไทยก็ต้องเข้ามาเป็นบทหนึ่งในเรื่องของเป้าหมายทางการเงินค่ะ
ท่านใส่ภาษาไทยแบบง่อยๆไปบอกว่าจงเปลี่ยนเป็นภาษาราชการเพื่อติดต่อกรมสรรพากรแก้ได้ครับ และเบื้องต้นหลายคนมองว่าโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษ ปรากฏว่า Microsoft ครับซึ่งเป็นผู้ที่ train เขาเรียกว่า train ปัญญาประดิษฐ์ บอกว่าไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษตอนนี้เราพัฒนาอีก38ภาษา
ในสหรัฐ 70% เนี่ยเขาเป็น consumption ถ้าเกิดว่างานยังมีอยู่นะครับ เงินเดือนยังขึ้นอยู่นะครับคนก็ spend ได้คน spend ได้สุดท้ายเศรษฐกิจมันก็ไปต่อได้ภาคธุรกิจก็ไปต่อได้
ก็แน่นอนว่าบริการที่เรามีนะคะ จริงๆก็อยากให้มาใช้บริการซึ่ง MTL จะไม่ได้ดูเฉพาะตอนขาย แต่ after sale ของเราทั้งหมดนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นตัวที่พร้อมที่จะก้าวเดินไปกับทุกท่าน สวัสดีค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ เมืองไทยยูนิตลิงค์นะคะ แน่นอนค่ะว่าสามารถที่จะช่วยนะคะในการตอบโจทย์แผนการเงินของทุกท่านได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเกษียณนะคะ วางแผนสร้างคุ้มครองสูงนะคะ หรือว่าวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินเพื่อการศึกษาบุตรค่ะ เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นะคะ โดนใจนะคะ และก็แน่นอนค่ะว่าเรามีบริการนะคะ ไม่ใช่เฉพาะการขายค่ะ แต่หลังการขายนะคะ ทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ยังคงดูแลคุณลูกค้าตลอดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ MTL Portfolio Management ค่ะ บริการจัดพอร์ตให้นะคะ โดยที่ท่านไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกกองทุนรวมเองนะคะ แต่ผู้จัดการกองทุนของเราค่ะ จะทำหน้าที่คัดสรรค่ะกองทุนรวมที่มีผลตอบแทนดีระยะยาวนะคะ สม่ำเสมอให้กับท่าน และมีการปรับพอร์ตนะคะในทุกปีค่ะ รวมถึงในทุกสถานการณ์ที่เหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้นะคะ ง่ายๆ เพียงแค่เลือกบริการนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะท่านสามารถติดตามนะคะในเรื่องผลการลงทุนนะคะ ผ่านตัวมือถือค่ะ MTL Click นะคะ และเราจะมีในตัวรายงานค่ะ M Insight ค่ะ สถานการณ์การลงทุนเป็นราย weekly รายสัปดาห์นะคะ รายเดือนและมีรายการ mInsight Talk ค่ะ เจาะลึกเรื่องเด็ดๆนะคะ ให้กับท่านค่ะสำหรับท่านนะคะที่มีการนะคะเลือกใช้บริการนะคะ MTL Unit Link แล้วนะคะ หากท่านต้องการรีวิวกรมธรรม์นะคะ เราเป็นที่แรกและที่เดียวค่ะ ที่มีบริการนะคะ MTL นะคะ Consultant ค่ะ การคุยปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ เพื่อที่ท่านสามารถจะมาตรวจสอบค่ะ ว่าแผนของท่านนะคะ แผนการเงินนั้นเข้าใกล้เป้าหมายหรือยังนะคะ การลงทุนนั้นควรต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงหรือบ้างนะคะ เรายินดีค่ะ และพร้อมให้บริการให้กับลูกค้าของเราทุกคนค่ะ
เอาสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุนนะครับไปยังตลาดต่างๆนะครับบางทีเราอาจจะเน้นเรารู้จักตลาดไทยก็เน้นแต่ประเทศไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ยภูมิทัศน์การลงทุนมีหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองซึ่งปีนี้ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับตลาดเกิดใหม่ครับเช่นกรณีของเวียดนามอินโดนีเซียนะครับแล้วก็อินเดียด้วยนะครับแต่สำคัญมากๆครับเทรนด์ที่ต้องดูคือเรื่องของ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเรียกว่า generative AI ปีนี้น่าจะสามารถที่จะเติบโตเพิ่มเติมได้อีกแต่นอกจากนี้ครับอะไรก็ตามที่เป็นแนวโน้มนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดนะครับเรื่องของ renewable energy พลังงานหมุนเวียนนะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญ healthcare ยังคงมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการจับกระแส รวมถึงการกระจายการลงทุนสำคัญที่สุดครับ
ครับสำหรับ Portfolio MTL ปี 2024 นะครับอย่างที่ทราบกันก็เราก็จะมี 5 พอร์ตแนะนำนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปถึงความเสี่ยงสูงสุดนะครับซึ่งในปี 2024 เนี่ย background ก็คือว่าตัวของดอกเบี้ยเนี่ยโดยเฉพาะดอกเบี้ยนโยบายจากฝั่งสหรัฐเนี่ยมันน่าจะ ถึงจุด peak ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันน่าจะเป็น cycle ของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือพวกตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นปี 2024 เนี่ยเราก็มีการปรับเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมหลักนะครับส่วนหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราก็ปรับเพิ่มขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นใน long term เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับพอร์ตแนะนำทั้ง5พอร์ตของเรานะครับสำหรับปี 2024 ครับผม
จบไปแล้วนะคะกับงานสัมมนา MTL Unit Link Forum 2024 ทันทุกกระแสคว้าทุกโอกาสการลงทุนปีมังกร นกเชื่อว่านะคะสำหรับงานนี้นะ ท่านที่เข้าฟังเข้าชมนะคะ จะได้ความรู้นะคะและสาระดีๆ ที่นำไปปรับใช้กับตัวเองได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่พลาดนะคะ ไม่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียใจค่ะ สามารถนะคะเข้าไปรับชมย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของทางเมืองไทยประกันชีวิตได้เลยนะคะ ยังไงก่อนจากกันใน EP นี้นะคะ นกขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ ของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น M1 M1 Plus M Design M Go 615 รวมถึงบริการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MTL Portfolio Management หรือ MTL Portfolio Consultant ของเราด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ในทุกช่องทางของทาง MTL ทางเมืองไทยประกันชีวิตของเราได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้เราก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตให้คุณคุ้มค่ามากกว่าแค่คุ้มครอง เพราะความสุขคือทุกอย่างจากเมืองไทยประกันชีวิต